สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงวัดใหญ่อินทารามครับ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ กับบรรยากาศช่วงประมาณเที่ยงๆเลย อากาศร้อนจัด ไป เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ ที่จอดรถบริเวณวัดครับ เดินไปหน่อยเดียวเอง บริเวณศาลา เดี๋ยวเราจะถวายสังฆทานจุดนี้ก่อนนะครับ นี่ศาลาหลังใหญ่เลย ด้านนอก คนก็มาเยอะอยู่นะ บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศด้านใน ร่มรื่นอยู่ เดี๋ยวเราถวายสังฆทานฝั่งนู้นครับ ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ธูปจะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวจุดต่อไปก็ถวายสังฆทานนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดี ช่วงบ่ายๆนี่ครับ สังฆทาน แล้วก็ทำบุญตามศรัทธา ก็หยอดใส่ตู้นี่แหละ แล้วก็หยิบได้เลย สังฆทาน
ตามหนังสือเลยครับนะโมเลย
พร้อมกันเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สั สังฆทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับสังฆทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งมีบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อุทิศให้แล้ว ทั้งทุกคนทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุไว้ของ
ตรงนี้แล้วมันมีแล้วใส่ใส่ใส่ ตาลาตาเร็ว มานี่ก่อนมานี่ก่อน เอาอย่าไปวิ่งดิ บอกบอกหลวงตา ตาลาครับ ตา ลาครับ
จุดนี้ก็จุดทำบุญ สิบสองนักษัตริย์นะเนี่ย ตรงเต็นท์ฝั่งนี้ ช่วงบ่ายๆอากาศร้อนเหมือนกัน ปกติอุโบสถจะเปิดนะเคยเข้าไปอยู่ น่าจะไม่เปิดแล้วมั้ง ด้านในวัด ตรงนี้ก่อสร้าง ศาลพระเจ้าตาก บรรยากาศด้านในวัดครับ ด้านในเงียบเลยนะ วัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อยู่นะ จะมีเสมาคู่ด้วย โบสถ เสมาคู่ อากาศร้อนเลย โอ้ไม่ได้มานาน โอ้เดี๋ยวนี้สวยมากเลย นี่ โอ้ด้านนอกสวยเลย แต่ด้านในไม่ได้เปิดนะ เมื่อกี้ก็ได้ถวายสังฆทาน บริเวณด้านนอก นี่ เสมาคู่ ปกติวัดจะมีแค่เสมาอันเดียวนะ อันนี้มีเสมาคู่ ถ้ามีเสมาคู่ก็เหมือน เจ้าเมืองหรือกษัตริย์เป็นคนสร้างวัดนี่ครับ สมัยก่อน นี่ เสมาคู่สวยงามเลย บรรยากาศอุโบสถครับแต่ไม่ได้เปิดให้เข้านะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งเผื่อเปิด ก็ถ้ามาทำบุญก็ถวายสังฆทานตรงศาลานั่นแหละ จุดแรกที่เราต้นคลิป โอ้ลมเย็นดี ช่วงวันพระเราก็มาเวียนเทียนอยู่วันพระใหญ่ หน้าต่างก็เปิดอยู่ นี่เสมาคู่ นี่ ไม่ค่อยได้เห็นนะ วัดที่มีเสมาคู่ เขาว่าวัดที่มีเสมาคู่ก็เหมือนกษัตริย์ กษัตริย์หรือเจ้าเมืองเป็นคนสร้างสมัยก่อน นี่ซุ้มประตู ประตูทางเข้าอุโบสถ สวยงามอยู่ เป็นทรงสีขาวๆนะ กับบรรยากาศช่วงบ่ายๆร้อนจัด นี่ด้านในสวยนะ น่าจะเปิดช่วงวันพระนะ น่าจะเปิดให้เข้า วันธรรมดาไม่ได้เปิด แต่มาถวายสังฆทานได้อยู่ ก็อยู่ในตัวเมืองชลบุรีเลยแหละนะ จุดด้านนอกก็สร้างศาลาหลวง พระเจ้าตาก เมื่อก่อนก็จะเป็น ฐานเล็กๆนะครับ ทุกวันนี้น่าจะสร้างใหญ่ เงียบสงบดี ก่อนหน้าที่เราจะมาก็ คนมาทำบุญเยอะอยู่นะ มาถวายสังฆทาน ในตัวเมืองชลบุรีเลย วัดใหญ่อยู่นะในตัวเมืองเลย เมื่อกี้ก็แวะไปดูโซนอุโบสถ แต่ด้านในไม่ได้เปิดให้เข้านะ แต่ด้านในสวยนะเคยเข้าไปอยู่สวย อากาศร้อนไปหน่อยช่วงบ่ายๆวัดก็อยู่ในตัวเมืองเลยตัวเมืองชลบุรีเลย เยื้องๆกับ ไอ้ห้างเฉลิมไทยนะ ห้างเก่าแก่ของชลบุรี อากาศร้อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมาถวายสังฆทานแล้วก็ทำบุญ นะ ก็จะพาเข้าอุโบสถก็ ไม่ได้เปิด ได้เห็นแต่ด้านนอกนะไปเจอกันใหม่ครับ